วันนี้
ต้องไปเลยค่ะ
วันศุกร์เผื่อใครนะคะกำลังมองหาสถานที่ช้อปปิ้งตลาดนัดเกษตรกรของจังหวัดพิจิตรมีสินค้าดีมาโปรโมทกันนะคะภายใต้การดูแลของสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรค่ะตลาดแห่งนี้นะคะเป็นการรวบรวมสินค้าทางการเกษตรที่ปลอดภัยและได้รับมาตรฐาน GAP และเป็นสินค้าอินทรีย์ด้วยนะคะจุดเด่นนั่นก็คือเกษตรกรค่ะเขาจะนำสินค้าของตัวเองเนี่ยมาจำหน่ายเป็นสินค้าพื้นบ้านผักพื้นบ้านกำละ5 บาทคุณผู้ชมผักบุ้งผักน้ำผักกูดผลไม้ข้าวสารอาหารแปรรูปรวมถึงสินค้าโอท็อปสินค้าจากโคกหนองนาโมเดลรวมถึงเป็นสินค้าเกษตรที่ได้รับมาตรฐาน
ค่ะ อืม
GAP สำหรับเกษตรกรนะคะที่มาจำหน่ายสินค้าที่นี่บอกเลยว่าเป็นสินค้าดีที่มีคุณภาพร้านค้าที่มาขายที่ตลาดแห่งนี้นี่40 ร้านค้าเลยนะ
ค่ะ
ยอดจำหน่ายสัปดาห์ละไม่ต่ำกว่า 60,000 บาท
อืม
สามารถสร้างพื้นที่ให้กับเกษตรกรได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าและฝึกบริหารจัดการด้านการตลาดและก็สร้างเครือข่ายให้กับเกษตรกรได้อีกด้วยค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะไปให้กำลังใจหรือว่าจะไปอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็สามารถไปได้ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดพิจิตรภายในบริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรค่ะ เขาจะมีทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 3 หรือว่าจะอยู่จนกว่าสินค้าจะหมดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะพฤหัสหน้าไปกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3นะคะ